สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพชรนักสู้เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Eyes เกมผีกระสือผีเฮี้ยนแห่งคฤหาสน์ร้างนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ ฝันร้าย เราจะเก็บตังค์ซื้อด่านใหม่นะครับ แต่ตอนนี้เงินก็ยังไม่เพียงพอนะครับ เมื่อวานผมก็ไปเที่ยวกับเพื่อนมานะครับ โอ้บอกเลยว่าสนุกมากๆเลยนะครับ นานๆทีแบบว่าจะรวมกลุ่มเจอกันนะครับ สามสี่ เดือนก็เจอกันครั้งหนึ่งอะครับ บางทีปีหนึ่งเจอกันสองครั้งก็ ถือว่าน้อยนะ แต่ว่าก็แต่ละคนก็มีภาระหน้าที่ของแต่ละคนนะครับ ก็จะให้มาเจอกันบ่อยๆ มันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ โอเค ไปแล้วนะครับ โอ้โห เอาใหม่ เอาใหม่ จบอย่างไวเลยนะครับ อุ้ย ตกใจหมด เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้ เหมือนมาทำ reaction มากกว่านะ ใช่ครับ ผมมาทำ reaction นะครับ ไม่ได้แบบว่าไม่ได้เล่นผ่านนะ ถ้าทำ reaction มัน ยอดวิวขึ้นดีกว่าครับ เอาจริงๆ แต่กับเล่นผ่านเนี่ยยอดวิวก็ค่อนข้าง ตกเตี้ยเรี่ยดินนะครับ ยอดวิวนะ เฮ้ย เกือบ ไปด้าน ไปด้านบนอะ เอาดิ วิ่งเลยจ้านะครับ เอาไว้ เอาไว้ โอ้ได้ reaction เยอะเลยนะครับทุกคน โอเค ดียังเข้ามาทันนะครับ ไปด้านบนผมก็ไปด้านบน เออ เพราะผมต้องไปเอาของด้านบนครับทุกคน เฮ้ย ไม่รู้มาทางไหนเนี่ย โอ้ย ด้านหน้า เล่นแบบนี้แหละ เสี่ยงตายไปเลยครับทุกคน ผมไม่เน้นเล่นผ่านแล้ว เพราะเอาจริงๆผมก็เล่นผ่านมา เกือบทุกด่านแล้วนะ ยกเว้นด่าน ด่านหมา ด่านเดียวที่ผมเล่นไม่ผ่านนะครับ เอ้ย ไอ้ด่านนี้ผมก็ไม่ผ่านนี่หว่า ด่าน ผีชาลีกับผีกระสืออ่ะ ผมก็เล่นไม่ผ่านนะครับ เออ ผมก็เล่นมานานแล้วนะ เล่นไม่ค่อยผ่านอ่ะ แต่ก็ ผมก็คงแบบไม่ ไม่อยากให้เล่นผ่านแล้วแหละ ก็พยายามแล้วมันไม่ผ่านอ่ะ ให้ทำไงนะครับ ไม่ได้อาจจะเล่นผ่านก็ได้ เออ ในอนาคตอ่ะนะ ถ้าครั้งนี้ผมแพ้ก็นั่นแหละ ก็ จบแล้ว reaction นะครับ เพราะตอนนี้มันก็เจ็ดนาทีสิบแล้วนะ ที่อัดคลิปอะนะครับ ชั้นใต้ดิน น่ะ ของแท้ ผมไม่สนใจ ไม่สนใจ ไปอย่างนี้เลย โอเค มาดิ วิ่งเดี๋ยวครับ รออะไรอ่ะ โคตรสุ่มเสี่ยงเลยทุกคน แต่ใครแคร์ ใครแคร์ เออ เดี๋ยวไปเก็บต่อ ไปเก็บต่อทำไม ก็มาสิ มาเลย มาเลย เออ โอ้ย นี่ไง เก็บไปหมด ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ไว้เจอกันในครั้งหน้า บ๊ายบาย